โอ้โหเจ้าเต่าน้อย มา อาบแดดแต่เช้าเลยนะเนี่ย หนาวหนาวนะวันนี้ อากาศค่อนข้างเย็นนะ เจ้าเต่าก็มาอาบแดดบนขอนกล้วยนี่แหละ เนี่ยมีความสุข ชิวๆว่างั้นเถอะนะ อ้าว ไม่พอนี่เห็นไหม ผู้ยิ่งใหญ่นะเนี่ย เนี่ย เฟรมเดียวกันมีเนี่ย อันแน่อันแน่ มองเห็นเอ๊ะเหยื่อหรือเปล่า อันแน่ เอ๊ะไม่เอาดีกว่า ไปละ นึกว่าจะ มากินเต่าซะแล้วนะแต่ถ้าตัวเล็กกว่านี้ เขาก็สนใจกันนะเนี่ย เนี่ยดูบรรยากาศที่นี่ฮะเนี่ยดู มันธรรมชาติมันสวยงามจริง ไปละ เลาะริมคลองเห็นไหม เนี่ยบรรยากาศดีฮะเนี่ย วันนี้ไม่มีหมอกด้วยนะ บรรยากาศแบบนี้ ชิวๆเลย เจ้าเฮ่เลาะริมคลองพาชมธรรมชาติสวยงามแบบนี้ นั่นแหละอันนี้คือ ต้นกล้วยของน้าเล็กนะนะ ไม่รู้ไม่รู้จะได้กินอีกสักกี่รุ่นนะ ดินแล้วก็ขุดไม่ได้แล้วก็ ลากลอยแล้วเริ่มโค่นแล้วนะ เพราะว่า กินมาหลายปีแล้ว อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ พาชมธรรมชาติริมคลองกัน สวยๆงามๆแบบนี้ยามเช้ากัน ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ